สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิกอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการนำภาพใส่กรอบ เคยเห็นภาพลักษณะแบบนี้ไหมฮะ แล้วบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหากับการทำเรื่องพวกนี้ เนี่ยครับเป็นลักษณะภาพแบบนี้ หรือใครเจอภาพแบบนี้ สวยไหมถ้ายังคิดว่าไม่สวย มันมีเทคนิคง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ง่ายจริงๆ ทำไม่กี่คลิกก็สามารถทำได้ ไปดูกันครับ แวบตอนนี้ผมก็พาพวกเรานะครับมาที่โปรแกรม PowerPoint ซึ่งการเปิดโปรแกรมการเข้าโปรแกรมผมคงไม่ต้องบอกพวกเราแล้วเนาะเพราะว่าพวกเราที่ดูคลิปผมมาถึงขนาดนี้ก็คงจะใช้งานโปรแกรม PowerPoint เป็นพอสมควรแล้ว แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกลงไปเลยที่เทคนิคการใส่ภาพในเฟรมนะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ เราก็ไปที่เมนู Insert นะครับ หลังจากนั้นไปคลิกเลือก Shape ครับ เลือก Shape แบบไหนมาก็ได้นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม จะเป็นวงกลม หรือจะทำวงรี ใครชอบแบบไหนเลือกทำแบบนั้น งานของใครดีไซน์แบบไหนก็ทำตามดีไซน์ของตัวเอง วันนี้ผมจะสาธิตเป็นวงกลมนะครับอย่าลืมนะเทคนิคอย่างหนึ่ง การจะทำให้วงกลมเป็นวงกลม สวยงามนะครับ ก็จำเป็นจะต้องกดคีย์บอร์ดไว้ที่กด Ctrl Shift นะครับ หลังจากนั้นก็ลากวงกลมขึ้นมา ได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ปล่อยมือครับ เครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า Format Shape นะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาไปที่ Shape นั้นๆ หรือเฟรมนั้นๆนะครับ แล้วก็เลือก Format Shape ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งมันจะมีแถบเครื่องมือขึ้นมาให้ด้านขวามือตัวนี้ เห็นไหมฮะ มันเขียนว่า Format Shape ทีนี้ตัวที่เราจะใช้ครับ ก็คือตัวนี้นะ Picture or Texture Fill คลิกหนึ่งครั้งครับภาพที่มันเคยมีจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจ แต่เราต้องรู้วิธีการเอาภาพมาใส่ใช่ไหมครับ วิธีการง่ายๆครับ ไปที่เมนู Insert ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งมันก็จะถามเราว่าต้องการที่จะไปเปิดไฟล์จากไหน From File จากไฟล์ของเราในเครื่อง Stock Image จากภาพใน Stock นะครับ จาก Online Picture จากภาพที่อยู่ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือภาพออนไลน์ หรือ From Icon ซึ่ง Microsoft ได้ทำคลังของภาพที่เป็นไอคอนไว้ให้อยู่แล้ว อยากเลือกตัวไหนก็เลือกได้ แต่ถ้าเกิดทำภาพในเฟรมที่เป็นบุคคล เราก็จะต้องเป็น ภาพตัวจริงภาพถ่ายใช่ไหมมันจะอยู่ใน From a File ครับ คลิก 1 ครั้งครับ มันก็จะพาเราไปเปิดไฟล์ผมก็พามาเปิดคลังภาพของผมเนาะก็จะมีเยอะแยะเลยภาพผมลองเลือกสักภาพหนึ่งภาพไหนดีเอ่ยภาพไหนดีเอ่ยขอเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ คลิก insert ปั้งขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหทำไมภาพนี้มันช่างดูอ้วนดูกลมไปหมด เราก็คงจะไม่ค่อยชอบกันเนาะวิธีการปรับครับนี่ตรงนี้คือเทคนิคเลยนะ วิธีการปรับขณะที่เรากำลังคลิกอยู่ที่ภาพหรือเฟรมตัวนี้นะครับ ให้เราไปคลิกเลือกอุปกรณ์ตัวนี้ครับ นี่นะที่เรียกว่า Picture นะครับ คลิก 1 ครั้งครับ มันก็จะมีเมนู Picture Correction นะครับ Picture Color Picture Transparency แล้วก็มีตัว crop วันนี้ที่เราจะเล่นคือตัว crop นี่แหละครับ ก็จะมี picture position เห็นไหมฮะ picture position คือตำแหน่งของภาพ มันจะมี width มี height มี offset x มี offset y สิ่งที่เรากำลังจะเล่น หรือถ้าเกิดใครบอกว่าลืมไปแล้วว่าแต่ละตัวมันคืออะไร ภาษาอังกฤษแปลไม่ออก ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ลองคลิกดู ลองคลิกดู เนี่ยผมไปที่ width ก่อนนะ ผมก็กดเพิ่มขึ้น อ้าว ยิ่งกดยิ่งอ้วน ยิ่งกดยิ่งอ้วน งั้นเราก็ไม่กด width ครับ กลับมาคืนก่อน มาที่ height ผมก็ขยายดูครับ เห็นไหมฮะ ภาพมันเริ่มขยายในแนวตั้ง เฮ้ย ดูผอมลง ดูผอมลง นั่น เห็นไหมฮะ เราก็จะรู้สึกว่าภาพที่เราได้เนี่ย มีความสวยงามตามที่เราต้องการมากขึ้น ทีนี้ลองมาดู crop position ครับว่ามีความแตกต่างกันยังไง ผมไปที่ width ก่อนนะ ผมลองเพิ่ม width เข้าไป นี่เห็นไหมเพิ่ม width คือเพิ่มด้านกว้างก็ไม่เอาเนาะ เราก็ขยับกลับมาคืนครับ <coughs> ถัดมาครับไปที่ height ปื๊ดเห็นไหมมันก็จะเพิ่มด้านสูง เพิ่มด้านสูง เราก็ไม่เอา นี่ <laughs> เรื่องเยอะเนาะ <coughs> ดู left ดู top ตอนนี้ผมมาที่ top นะครับ ผมก็ลองกดขึ้น กดขึ้นหมายความว่าให้มันภาพมันขึ้นสูงขึ้นไง มันก็จะดูเหมือนต่ำลงเนาะ มันก็เอ๊ะ หัวขาดอะไม่เอาอะ เราก็เอาลง เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ภาพที่มันอยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม ไม่อ้วนไป ไม่ผอมไป แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เห็นไหมฮะ เป็นเทคนิคง่ายๆ ในการเอาภาพใส่เฟรมนะครับ นี่คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราจะเอาภาพใส่กรอบ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในงานต่างๆของเรา โดยใช้เพียงโปรแกรม PowerPoint เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยกับเทคนิคของชุนชวนคลิกเป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิคการนำภาพใส่เฟรม ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แล้วก็ใช้เพียงโปรแกรม PowerPoint ที่ทุกเครื่องมีกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ให้กัน เพื่อที่จะพัฒนา skill ในการใช้ IT ไปตกแต่งภาพไปตกแต่งงานของเราให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น คนที่เราทำให้ก็พอใจในผลงานของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้นะครับ ผลงานทำออกมาแล้ว คนดูต้องดูอย่างมีความสุข เราก็จะได้รับคำชื่นชม แล้วก็มีความสุขตามไปด้วย คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมนะ ชุนชวนคลิก มาใหม่อีกแน่นอน วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย